สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับ เรามี Toyota ครับ Hiace มาชี้เป้ากันครับนะ รายละเอียดคันนี้เครื่องเป็นตัวดีเซลครับ สอง แอล นะครับนะเครื่องแห้งๆเดิมๆครับ เจ้าของบอกไว้เช่นนี้ครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับนะ เบรกดีช่วงล่างใช้ได้ครับนะไม่เป๋ไม่ส่ายครับ สีสันเดิมๆครับแห้งๆนะภาษีก็เต็มปีหกหกครับใช้กันได้ยาวๆนะครับ แอร์เย็นครับหน้าหลังนะครับนะ ตู้หน้าลมไม่ค่อยแรงนะครับอันนี้ก็ต้องไปเช็คเพิ่มเติมเอานะครับ เครื่องเสียงมีครับนะ วิทยุใช้ได้ครับนะระบบไฟนี่ติดทุกจุดครับ ภายในสวยครับเบาะครบตามรูปเลยนะครับนะพวงมาลัยก็คันนี้เป็นแบบ ธรรมดานะครับนะ รถเป็นรถปีสามแปดครับ เกียร์เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอนนะครับนะเอกสารชุดโอนครบครับนะรถคันนี้อยู่เชียงใหม่ครับ ต่างจังหวัดเจ้าของบอกว่าส่งได้นะครับนะช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปเช่นเดิมครับ เบอร์โทรอยู่นั้นเรียบร้อยนะครับนะใครมองหารถตู้อยู่ก็ลองจัดไปดูแล้วกันนะครับ ก็โดยรวมจากที่ดูก็ถือว่า อ่าใช้ได้ครับนะใช้ได้นะก็อยากได้เนี้ยก็ไปเก็บสีเอาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับนะ เล่นรถเก่านี่ก็ต้องเผื่องบประมาณไว้ซ่อมบำรุงกันด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ กำลังมองหารถเก่าไว้ใช้งานนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะมีจุดไหน ที่จะต้องซ่อมบำรุงแก้ไขนะครับวันที่เราไปดูนี่บางครั้งก็อาจจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วครับนะ เพราะว่าอุปกรณ์มันก็ค่อนข้างจะหลายอย่างครับนะเล็กน้อยๆยังไงก็ เช็คดูดีๆก่อนซื้อแล้วกันนะครับนะก็ฝากไว้ครับโอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ